สวัสดีครับ madutarot วันนี้เรามาจับไพ่ทาโร่ทายให้กับชาว ลัคนาราศีพิจิก เรามาดูกันว่าชาวลัคนาราศีพิจิก ในเดือนมีนาคมนี้จะเป็นยังไงนะครับ เป็นการทำนายแบบกว้างๆนะครับ ไม่ใช่เป็นการทำนายส่วนบุคคลตรงบ้างไม่ตรงบ้าง รับชมเพื่อความบันเทิงนะฮะ ถ้าเป็นประโยชน์อะไรถูกใจอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด Super Thanks ให้เราได้นะครับ ไพ่ใบที่1ครับ ได้ไพ่ Justice นะครับ ได้ไพ่ Justice นะฮะ ใบที่2ครับ ได้ไพ่6ดาบ นะฮะ ได้ไพ่6ดาบ ใบที่3ได้ไพ่ Hermit นะฮะ ได้ The Hermit มาแล้ว แล้วก็ใบที่4ครับ โอ้โห ได้ไพ่3ดาบนะครับ ได้ไพ่3ดาบ ปรับ ไพ่แป๊บนึงนะฮะ สำหรับชาวลัคนา ไฟไม่ค่อยดี ชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนมีนาคมนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะ มีไพ่ขึ้นเมเจอร์ด้วยกันอยู่ถึง2ใบนะครับ สถานการณ์ ใบที่1เนี่ยได้ไพ่ Justice นะครับ ไพ่ใบนี้เนี่ยบ่งบอกว่า ชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนมีนาคมนี้เนี่ยคุณจะต้องมีบทบาทเกี่ยวข้องกับกระบวนการที่เราต้องไปตัดสินหรือประเมินใครนะครับ เป็นไปได้ทั้งตัวเราไปตัดสินนะฮะ เป็นไปได้ทั้งตัวเราเนี่ยไปตัดสินไปพิจารณาผู้อื่น หรืออาจจะเป็นอีกกรณีหนึ่งก็คือ ตัวเราเนี่ยถูกพิจารณาก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับ ลักษณะของการใช้ชีวิตวิถีชีวิตแต่ละคนนะครับ แต่ผมมองน้ำหนักว่าน่าจะเป็นตัวคุณเองนะ น่าจะเป็นตัวคุณเองที่ต้องทำหน้าที่ในการตัดสินพิจารณาอะไรบางอย่างนะครับ มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การที่เราจะต้องใช้ เหตุผล ใช้หลักการ ใช้ข้อเท็จจริงอะไรบางอย่างนะ อันนี้ Justice เนี่ย ชัดเจนนะครับว่าเป็นการใช้ลักษณะของตรรกะ ข้อเท็จจริงเปรียบเทียบกันนะครับ จะไม่ได้ใช้เรื่องของ feeling หรืออารมณ์และความรู้สึกมากนัก เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมมองว่าชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนนี้นะครับ ใครที่ทำงานสายเกี่ยวกับการ ตัดสินการประเมินเนี่ยจะมีบทบาทสูงมาก หรือว่าใครทำงานเกี่ยวกับด้านกฎหมายนะฮะ หรือ เป็นไปได้อีกกรณีหนึ่งก็คือว่า ตัวคุณเนี่ยมันจะเป็นช่วงวาระเดือนมีนาคมที่คุณจะต้องทำหน้าที่ในการตัดสินหรือพิจารณาคนภายใต้บังคับบัญชา หรือเป็นหนึ่งในคณะกรรมการที่จะต้องมีการพิจารณาอะไรบางอย่างนะครับ ตรงนี้เนี่ย คุณมีไพ่6ดาบด้วยนะฮะไพ่6ดาบตรงนี้เนี่ยไพ่ที่เกิดขึ้นเนี่ย จริงๆแล้วไพ่6ดาบเนี่ยเป็นไพ่เกี่ยวกับการเดินทางด้วยนะ เป็นไปได้ไหมว่า ชาวลัคนาราศี พิจิกในเดือนมีนาคมนี้เนี่ยคุณจะต้องมีการเดินทางไปยังต่างที่ต่างถิ่นเพื่อเป็น คนที่จะเป็นกรรมการตัดสินอะไรบางอย่าง นะครับหรือ เดินทางไปเพื่อรอการตัดสินรอการพิจารณาเช่น เดินทางไปสอบสัมภาษณ์ ทำงานใหม่ นะครับหรือเดินทางไป ประเมินผลงานอะไรบางอย่างซึ่งการเดินทางตรงนี้จะทำให้คุณได้รับการตัดสินออกมาชัดเจนว่าผลจะเป็นอย่างไรนะครับ ไพ่6ดาบ ค่อนข้างชัดเจนว่ามีการเดินทางนะครับอาจจะเป็นการเดินทางไปต่างจังหวัดก็ได้นะฮะแล้วก็ มันเป็นการเดินทางที่เหมือนกับ ตัวคุณเองกำลังรอคอยความหวังอะไรบางอย่าง อยากให้มันเสร็จอยากให้มันรู้เรื่องรู้ราวอย่างเงี้ยฮะเดือนนี้น่าจะสำเร็จนะครับ คำว่าสำเร็จในที่คือรู้ผลนะรู้ผลว่าผลจะออกมายังไงเดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบอื่นกันนะครับ ไพ่ The Hermit นะครับไพ่ The Hermit ตรงนี้เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ที่ ตัวชาวพิจิกเองนะครับ The Hermit เกิดขึ้นกับ Justice การกระทำอะไรบางอย่างคุณที่เกี่ยวข้องกับการประเมินการ ตัดสินใจหรือการรอผลการพิจารณาบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันบ่งบอกว่า ตัวคุณเองต้องไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมหรือตัวคุณ มันเป็นการตัดสินอะไรที่ ค่อนข้างเฉพาะทางไม่เอิกเกริกนะครับ ไม่แบบประกาศโจ่งแจ้งนะ คุณกำลังจะ ประเมินงานเฉพาะด้านหรือเปล่า นะอาจจะเป็นสถานการณ์ที่ว่าคุณมีทักษะอะไรบางอย่างเฉพาะด้านแล้วมันต้องไปประเมิน เดินทางไกลอ่ะเช่นนะครับเช่นผมยกตัวอย่างแล้วกัน สมมุติว่าคุณอาจจะเมินทักษะอาชีพเกี่ยวกับสมมุตินะเกี่ยวกับการทำอาหารซึ่ง กรรมการที่จะต้องประเมินตรงนี้เนี่ยก็ต้องเป็นคนเฉพาะทางนะครับแล้วก็การประเมิน ความสามารถในการปฏิบัติงานหรือการทำอาหารอะไรพวกนี้มันก็ต้องเป็นสถานที่ปิดสถานที่เฉพาะ นะฮะมันไม่ใช่แบบเหมือนอะไรอะเวทีไอดอลอะไรที่ขึ้นไปแล้วคนเชียร์กรีดการอะไรเพราะว่าไพ่ The Hermit จะเป็นการกระทำอะไรที่แบบดูเงียบๆดูเฉพาะทางนะฮะแต่เต็มเปี่ยมไปด้วยการใช้ความรู้และทักษะเฉพาะด้านสูงมากๆนะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ผมบอกเลยว่าชาวลัคนาพิจิกถ้าต้องการทำงานเฉพาะด้านเฉพาะทางแล้วต้องมีการเดินทางไกลเพื่อไปประเมินหรือบางคนจะเป็น ตัวคุณอะไม่ใช่ผู้ถูกประเมินหรอกเป็นกรรมการนะฮะเป็นผู้ชี้เป็นชี้ตายเอาคำนี้แล้วกันนะฮะเป็นผู้ชี้เป็นชี้ตายโดยเฉพาะถ้าคุณทำงานเกี่ยวข้องกับ งานทางด้านกฎหมาย การตัดสินการพิพากษาอะไรพวกนี้นะครับ มีแนวโน้มจะได้รับงานที่เกี่ยวข้องกับลักษณะประเภทนี้ ค่อนข้าง ใช้เวลาแล้วก็ความคิดเยอะนิดหนึ่งนะครับ แต่ไพ่ใบสุดท้ายเนี่ย มันได้ไพ่3ดาบนะไพ่3ดาบเนี่ยเป็นคำเตือนที่จะมาบอกว่าชาวพิจิกในเดือนนี้เนี่ยต้องทำอะไร ให้มันรอบคอบนะครับ เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยอาจจะเกิดเรื่องราวของความไม่สมหวังหรือผิดหวังได้ นะฮะ ฉะนั้นเนี่ยผมกำลังจะบอกว่าแม้ไพ่ที่ออกมาเนี่ยเป็นเรื่องของการตัดสินการประเมินการพิจารณาเนี่ย อันนี้พูดตามหน้าไพ่นะครับ ผมไม่ได้ถ่ายอวยชาวลัคนาราศีอะไรใดๆทั้งสิ้น เมื่อไพ่ขึ้นมาแบบนี้ อยากจะเตือนว่า บางทีบางเรื่องในเดือนนี้ มัน มีแนวโน้มจะไม่ได้เป็นไปตามหวัง 100% นะฮะ เช่นคุณคาดหวังว่ามันจะต้องได้100มันอาจจะได้สัก60หรือ70อย่างนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้น อย่าคาดหวังอะไรที่มัน ไม่มีหลักการและเหตุผลนะคาดหวังลอยๆโดยไม่มีปัจจัยพื้นฐานที่มาพิจารณาเช่น คุณจะสอบ นะฮะสอบเลื่อนตำแหน่งระหว่างเป็นอันดับ1ไงฮะคุณอาจจะผิดหวังก็ได้แต่ผลที่ออกมาคุณอาจจะได้อันดับ3หรืออันดับ4ก็ได้ไม่ได้หมายความว่ามันจะเลวร้ายนะไพ่สามดาบเนี่ยเป็นการบ่งบอกว่ามัน อาจจะไม่ได้ดังหวัง นะหวังแค่ไหนเนี่ย drop ลงมาสักนิดนึงนะครับแต่ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ครับว่า ลักษณะแบบนี้เนี่ยบางทีคือการที่คุณหวังสูงเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าคุณประเมินตัวเองสูงเกินไปส่วนหนึ่งนะครับส่วนที่2ก็คือประเมินคู่แข่งต่ำไปบางทีคู่แข่ง ผมบอกแล้วไงว่ามันมีเรื่องของการประเมิน การตัดสินอะไรบางอย่างซึ่งมันอาจจะมี คู่แข่งมีคนมาเป็นคู่เทียบมีอะไรพวกนี้นะครับก็เป็นไปได้ว่า คู่แข่งเนี่ย มีแนวโน้มที่จะทำอะไรที่มันเป็นการแข่งขันแล้วมันดูสูสีหรือดูดีกว่าเรานะฮะทำให้เราอาจจะ drop ตกอันดับลงมาอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เป็นคำเตือนเอาไว้นะฮะเป็นคำเตือนไว้เมื่อไพ่ขึ้นมาแบบนี้ผมก็ต้องอธิบายตามหน้าไพ่นะครับแต่พลังงานของไพ่ เดือนนี้คุณได้ไพ่ใหญ่เลยคือ Justice และก็ Hermit นะครับ ทุกอย่างจะดีขึ้นถ้าหากคุณ เก็บเนื้อเก็บตัว นะฮะเก็บเนื้อเก็บตัวเก็บข้อมูลทำอะไรไม่ต้องบอกใครเยอะอะจะดีนะครับ แต่ใบสุดท้ายบ่งบอกว่า บางเรื่องบางราวมันอาจจะไม่ได้เต็มหวัง 100% drop ลงมานิดนึงนะครับเพราะมันเป็น3ดาบนะฮะ ถ้าคุณมองเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศนะ มันอาจจะโดนเลื่อน ล่าช้าบ้างนะครับ เป็นไปได้เนาะเรื่องของการเงินเดือนนี้เป็นเดือนของการที่เราจะต้องกลับมาพัฒนาเรื่องของการวางแผนการเงินให้ดีครับ บางคนมีการใช้จ่ายเงินที่ ไม่เป็นไปตามแผนนะไม่เป็นไปตามแผน คือ3ดาวเนี่ยมันเตือนนิดนึงว่าอะไรบางอย่างมันอาจจะไม่เป็นไปตามที่หวังนะครับ เดือนนี้ Justice เกิดขึ้นครับพยายามทำสิ่งที่มัน เป็นความจริงอย่าหวังรวยทางลัด นะครับอย่าหวังรวยทางลัดการเงินจะเป็นลักษณะแบบประคับประคองไปก่อนสำหรับเดือนนี้ ระวังนิดนึงระวังใช้จ่ายแบบ ไม่วางแผนนะลงทุนไม่ศึกษาข้อมูลความรู้ ลงทุนแบบเสี่ยงโชคหรือกะรวยด้วยการเล่นพนันหรือเล่นอะไรเงี้ยเดือนนี้มีโอกาสที่จะ3ดาบเตือนไว้เลยนะครับอย่าไปเสี่ยงโชคจนเกินไปนักเพราะมีโอกาสผิดหวังสูงโชคลาภจากการเสี่ยงเดือนนี้ไม่เด่นเลยนะครับชาวพิจิกเนาะเอาเป็นว่าเป็นเดือนของ สถานการณ์ที่คุณต้อง save ตัวเองผมใช้คำนี้แล้วกัน save ตัวเองก็คือ พยายามเก็บเงินเก็บทองลงทุนในสินทรัพย์ที่ความเสี่ยงต่ำหรือโยกย้ายสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงมาอยู่ในกลุ่มความเสี่ยงต่ำจะช่วยทำให้คุณประคับประคองเดือนนี้ผ่านไปได้นะครับอันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนมีนาคมนี้ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม คอมเมนต์แสดงความเห็นกันได้ครับสำหรับวันนี้madutarotสวัสดีครับ